นายศักดาพร รัตนสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า เพื่อร่วมสนับสนุนขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาด้านการใช้ประโยชน์และพัฒนาดินสู่การปฏิบัติ จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสถานีพัฒนาที่ดินสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมวันดินโลกประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิดพิชิตดินเค็มเติมเต็มผลผลิตสร้างชีวิตเกษตรกร โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดแสดงนิทรรศการแปลงสาธิตและจุดเรียนรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน ทั้งนี้องค์การสหประชาชาติมีมติรับรองให้วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันดินโลก ซึ่งสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นพระองค์แรกของโลกเพื่อสดุดีพระเกียรติคุณในวิสัยทัศน์และพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน วิภาวรรณเทศประยูร สวท.สุราษฎร์ธานีรายงาน นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพิธีมอบโล่และเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาผู้ฝึกสอนชมรมกีฬาสโมสรกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2564 จากผลงานการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 35 บุรีรัมย์เกม ประกอบด้วยโล่รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมนักกีฬาคนพิการยอดเยี่ยมนักกีฬาดีเด่นเยาวชนชายและเยาวชนหญิงนักกีฬาดีเด่นประชาชนชายและประชาชนหญิงนักกีฬาคนพิการดีเด่นชายและหญิงผู้ฝึกสอนดีเด่นชมรมดีเด่นสโมสรกีฬาอาชีพดีเด่นพร้อมกับมอบเงินรางวัลทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นเกียรติประวัติแก่นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องตลอดจนแสดงความน้อมรำลึกถึงวันสำคัญทางประวัติศาสตร์การกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2564 อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนขับเคลื่อนพัฒนาวงการกีฬาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี วิภาวรรณเทศประยูร สวท.สุราษฎร์ธานีรายงาน นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยถึงการบูรณาการตรวจสอบภัยความมั่นคงในทะเลปฏิบัติการ Maritime Together จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งดำเนินการร่วมกับ 9 หน่วยงานพร้อมการสนับสนุนเรือและบุคลากรอย่างเต็มประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภทในทะเลระหว่างวันที่ 14-16 ธันวาคม 2564 โดยศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือสอนชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกลาดตระเวนบริเวณพื้นที่อ่าวบ้านดอนเขตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพินท่าฉางไชยาและกาญจนดิษฐ์เบื้องต้นสุ่มตรวจเรือประมงทะเลจำนวน 3 ลำเรือประมงพื้นบ้านประมาณ 20 ลำยังไม่พบพฤติการผิดกฎหมายการบังคับใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับหรือข้อบ่งชี้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วิภาวรรณเทศประยูร สวท.สุราษฎร์ธานีรายงาน นาวาอากาศเอกพุทธพงษ์ผลชีวิน ผู้บังคับการกองบิน 7 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน 7 สุราษฎร์ธานี เปิดเผยถึงปฏิบัติการฟื้นฟูบูรณะ สถานศึกษา โรงเรียนบ้านไทรงาม และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไทรงาม ตำบลท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีเจ้าหน้าที่และกำลังพลจิตอาสาสังกัดกองบิน 7 จำนวน 35 นาย ร่วมกับคณะครูและประชาชนในพื้นที่ ร่วมแรงร่วมใจกวาดล้างทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน อุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียนการสอนและเครื่องเล่นเสริมทักษะต่างๆ จากผลกระทบเหตุอุทกภัยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมเปิดการเรียนการสอนได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ในขณะที่ยังคงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง พร้อมสนับสนุนความช่วยเหลือทันทีเมื่อมีการร้องขอ วิภาวรรณ เทศประยูร สวท.สุราษฎร์ธานีรายงาน